สวัสดีครับร้าน chanincoin ครับวันนี้ทางร้านจะมาสอนวิธีการดูพดด้วงนะครับ ว่าพดด้วงแท้ดูยังไงนะครับมีขั้นตอนอะไรบ้างและราคาพดด้วงในแต่ละยุคอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ พดด้วงเนี่ยถูกนำมาใช้ตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับเรื่อยมาตั้งแต่อยุธยาธนบุรี และก็รัตนโกสินทร์นะครับจะสิ้นสุดในสมัยรสี่ เป็นพดด้วงที่ทำเป็นตราสุดท้ายนะครับ ซึ่งพดด้วงในสมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยก็คือจะถูกกว่าเพื่อนนะครับราคาก็อยู่ประมาณหลักร้อยถึงหลักพันต้นๆนะครับ ส่วน ของธนบุรีเนี่ยจะมีตาเดียวนะครับก็คือตาตรีอันนี้ก็จะราคาก็จะแพงหน่อยนะครับราคาเนื่องจากมันมีตาเดียวนะครับ ราคามันอยู่ที่ประมาณ หลักพันนะครับหลักพัน ถ้าสวยๆตาเต็มๆทั้งบนทั้งล่างนะครับก็อาจจะ ไปถึงหลักหมื่นได้นะครับ มันขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของตรานะครับว่าตาที่ตอกมาเนี่ยมันตา ตอกครบไหมตอกเต็มไหมนะครับ อ่าแล้วถ้าเป็นอยุธยานะครับก็อยู่ที่ประมาณหลักร้อยปลายๆพันต้นๆจนไปถึงหลักหมื่นก็มีนะครับ ซึ่งพดด้วงที่อยุธยาที่หลักหมื่นเนี่ยก็จะเป็นตาที่หายากพบเจอน้อยนะครับ ของส่วนใหญ่ที่มีราคานะครับ ที่มีราคาแพงส่วนใหญ่จะ เป็นของที่ผลิตน้อยนะครับหรือพบเจอน้อยนะครับทำให้มันมีราคานะครับ บางอย่างเก่ากว่าแต่ผลิตมากกว่าราคาก็ไม่สู้ของที่ผลิตใหม่กว่าแต่ว่าจำนวนน้อยกว่านะครับ ต่อไปก็จะเป็นสุโขทัยนะครับสุโขทัยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยราคาหลักแสนนะครับต่อเม็ดนะครับขนาดหนึ่งบาท แต่เดี๋ยวนี้ก็จะอยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับเนื่องจากว่าของเนี่ยมันขึ้นทุกวัน พบเจอได้ตลอด เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับ เวลาเขาไปหาพดด้วงกันเนี่ยเขาก็จะใช้เครื่องหาโลหะใต้ดินนะครับเมื่อก่อนเครื่องหนึ่งก็แพงนะครับ หลักหมื่นถึงหลักแสนก็มีแต่สมัยนี้ครับ แค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทเราก็สามารถซื้อเครื่อง หา โลหะใต้ดินได้แหละ ทำให้ คนเนี่ยไปหากันเยอะขึ้น พอต้นทุนมันถูกลง อพอมันได้มาเยอะเนี่ย แต่ว่ากำลังการซื้อเนี่ยคนที่เล่นสะสมเนี่ยก็คือมีเท่าเดิม แต่ว่าของมันขึ้นทุกวันเพราะฉะนั้นราคามันก็ตัดกันราคาก็จะตกลง ตอนนี้ก็อยู่ที่เม็ดละประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับสำหรับ พดด้วงสมัยสุโขทัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับพดด้วงเนี่ยวิธีการดูหนึ่งนะครับเราต้องตำแม่ตาให้ได้ก่อน จะมีสามขั้นตอนครับขั้นแรกหนึ่งเราต้องจำแม่ตาให้ได้แต่ว่าถ้าเราเป็นมือใหม่เราจำแม่ตาไม่ได้นะครับวิธีการง่ายๆนะครับที่ ที่จะดูนะครับ ให้จับพดด้วงมานะครับและดูด้านนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ จะมีรอยบากอยู่นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้เป็นรอยบากตอน ก่อนที่จะตีขึ้นลูกนะครับเขามันจะเป็นแท่งตรงๆครับแล้วก็เขาจะบากสอง สองครั้งแล้วก็ตีขึ้น ครั้งละสองครั้งนะครับเป็นสี่ครั้ง เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นดินน้ำมันนะครับ นี่ครับตอนแรกเขาก็จะ ผมก็ ไม่มีอุปกรณ์ที่จะบากนะครับเขาก็จะบาก อ่าประมาณนี้ บากจริงเขาตอกครั้งเดียวนะครับ อ่านี่ ครั้งหนึ่ง นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ บากสองครั้ง จริงเขาเป็นสิวต่อไปสองครั้งเลยนะครับหลังจากนั้นเขาก็จะตีด้านข้างขึ้นนะครับ หนึ่ง สองก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ อ่าหลังจากนั้นเขาก็ตีตรงนี้ เข้าหาพับเข้าหาตัวพดด้วงนะครับหนึ่ง สองนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ฮะก็จะมีรอยบากอยู่เห็นไหมครับ หนึ่งสอง นี่ครับฝั่งนี้ก็จะมีแต่อันนี้โดนมือผมไปแล้ว หลังจากนั้นเขาก็จะตีตาหน้าตีตาบนนะครับนี่ก็จะเหมือนกัน กับพดด้วงเนี่ยครับ พอๆกันนี่ครับเดี๋ยวเราดูนะ นี่ครับบากสองนี่บากสองดูจะชัดตรงนี้ดีกว่านี่บากสอง รอยตีหนึ่งสอง หนึ่งสองเป็นสี่นะครับก็ตอกตาหน้าตอกตาบน นี่ครับ วิธีการดู อ่าแต่ถ้าเราดูแล้วเอ้ยใช่ แต่ว่าทำไมมันยังมีปลอมอยู่วิธีการที่สามนะครับ ให้ดูที่น้ำหนักครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่นะครับ พดด้วงแบบนี้แท้นะครับ นี่มีรอยบาก มีการตอกสี่ครั้งชัดเจนนะครับ และเป็นเนื้อเงินครับพดด้วงก็เป็นเนื้อเงินครับอันนี้เกินสิบห้ากรัมถูกต้องครับ แต่อันนี้สมัยรสองนะครับตาคุด สิบสี่จุดหกแปด อันนี้ตีถือว่าเก๊นะครับตีเก๊ได้เลย นี่ครับ มันมีรอยบากอยู่นะครับแต่ว่าเก๊อันนี้เป็นเก๊เก่า เพราะว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นทองแดงน้ำหนักมันจะไม่เท่ากับเงิน นี่ครับ แต่ถ้ามันเป็นสมัยสุโขทัยหรือว่าสมัยอยุธยานะครับน้ำหนักมันจะอยู่ที่ประมาณ สิบสี่จุดหก ถ้า สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดเจ็ด อย่างเงี้ยถือว่าแท้นะครับ แต่ถ้าเป็นสุโขทัยแล้วหรืออยุธยาแล้วน้ำหนักต่ำกว่านี้นะครับถือว่าไม่แท้นะครับ มีผมมีอยุธยาเม็ดหนึ่งนะครับแต่ว่าอันนี้มันโดน นักขุดเขา ขุดลงไปโดนครับบากมา ถ้าเม็ดนี้ สิบสี่จุดหก ตีแท้ครับจริงๆเม็ดนี้ก็ตีแท้นะครับแต่ว่ามันมีรอยบากนี่นะครับ นี่ครับมีรอยชัดเจนครับ รอยบากชัดเจน ตีสี่ครั้งหนึ่งสองสามสี่ แม่ตาถูกต้องนะครับแบบนี้ก็ถือว่า แท้ครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ มีพดด้วงเหล่านี้นะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็สนใจอยากขายนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะครับ สามารถติดต่อทางช่องทางการติดต่อด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับถูกใจคลิปนี้นะครับ รบกวนกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ